สวัสดีครับ
อะไร
เอา
แมทชิ่ง
หมุนได้
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันดัง
บัตเอ้ยแวน
ปกติ
โอเวอร์เดสแวนดีนะครับมาแล้วตบมือหน่อยเร็ว
แวนดี
วันนี้เป็นการมาพบกัน
เปลี่ยนการ์ดเลย <laughs> มายากล
มายากลครับ
รีบ เฮ้ยดูทางนี้ดีกว่า
ครับผม
ถูกแล้วคุณถูกแล้วคุณ
อ๋อครับผมครับผม
ชื่ออะไรครับ
อ๋อรีบครับรีบครับ
รีบไหม
รีบ
รีบเลยนะฮะอะไรรีบ
ลองรีบดิมึง
ผมรีบ
โอเคผมรีบเล่นอะไรรีบ
ลองรีบดิลองรีบดิ
อ๋อผมวันนี้ผมเล่นเขียวสโตเกีย
สโตเคียสีเขียวสายอะไรบอกเลยได้ไหม
ได้ครับผมแฟกเบิร์กครับ
แฟกเบิร์ก
อะไรวันอาหารโลกวันอาหารเรืออะไรสักอย่าง <laughs> อะไรนะชื่ออะไรนะ
นั่นแหละพี่
ไม่โอเค
นั่นแหละพี่
คน ก็มาแล้ว
เข้ามาแล้ว
อ๋อ
เกือบเก็บทรงไม่ทัน
ครับผม ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับ
เล่นอะไรครับคุณ
อุกกาบาต
อะไรครับคุณ
ไม่บอก
อะไรอะไรโรคระบาดนะ
อยากรู้ไหมอะ อยากรู้ไหม
ไม่รู้ละ
โอเค
อะไรโรคระบาดนะกลับมา
ไม่อยากรู้ละ
ข้างล่างนี่ครับเดี๋ยวครับ
ชึบ อ่ะทอยเต่าเทาต่อย
ครับผม
มันทวงแล้วเนี่ยลูก
ชอบสีอะไร
โอ้ยเขียว
นี้
ระหว่างนี้นะครับ
ผมไม่หมุนเลยเอามา
เขาทอยเต่ากันอยู่
หนึ่ง
หนึ่งสอง
ตอนนี้เรา
สอง
สาม
ได้เปิด pre-order
เออไป
แวนดีไป
ใครเริ่มก่อน
ยาวๆ
เอง
อ้าว
ไกลๆเลยนะครับอนาคตเริ่มจาก DCP
7 8
05ที่ออกเดือนพฤษภานะครับ
อะไรเนี่ย
ต่อด้วยเดือนมิถุนาก็จะมี
ไม่เจอไม่ต้องใช้นี่หว่า
BT เอ้ย DTD 01ถึง 03
เปลี่ยนสองใบครับ
เป็น
7 8
ผม
เซตนะครับมีกล่องพร้อมเล่นแล้วก็
เปลี่ยนสองใบ
storage มีกล่องนะครับเซตละ450 DBT 05ออกในเดือนเดียวกันนะครับแล้วก็ ไปเดือนมิถุนาเป็น
พี่ผมมันต้องขำบอกให้ละ
เปลี่ยนยังไงให้ได้ใบเดิม
เอ้ยพี่เมื่อกี้พี่ไหนถูกแล้ว
<laughs> เปลี่ยนยังไงให้ได้ใบเดิมพี่บอลดูดิเปลี่ยนยังไงให้ได้ใบเดิม
พี่เดี๋ยวนี้พี่ขายของไม่เสร็จเลย
เอายังไงของไม่เสร็จละ
ให้เขาได้ใครไปใครไปใครไป
แล้วก็เดือน
โจใหม่ไหมโจใหม่ไหมโจใหม่
ไม่เป็นไร
เอาโจใหม่ไหมพี่
ไหม
เล่นต่อเล่นต่อเลย
มือไม่ดีเลย
มันมาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เดือนกรกฎาคมเป็น DCP 06นะครับโอเคมันดี บอกไว้
ระวังเก่าจริงนะ
แล้ว
ครับผม
สลับการ์ดนะระวังนะ
ครับผม ครับผม
7 8ใช่ไหมครับ
เรื่องพี่พอเดี๋ยวพี่เรื่อง
พอเธอเล่น
พอเดี๋ยวพี่
อยากชนะมากหรอ
8
อ้าว
โดนเลยคำนี้
อย่าครับอย่าครับหิวตังครับ
มีแต่ 8มีแต่ 8
โอเคเชิญชัวร์
ตีแม่ง
อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ยพี่
สวัสดีครับทุกคน
7 13มีครับผม
วันนี้อยู่กับช่องร้านการ์ตูนพี่พงศ์
คนเริ่ม
หืม
13มี
มันมาเยอะมาอีกแล้ว
แล้วคู่ชิงนี้คือคู่ชิง
13 13 มีเท่านี้
Modify โอได
ครับผม
เบอร์7 หยิบอุกกาบาตหนึ่งใบขึ้นมือเฮ้ย
เฮ้ยเปิดเจอตามที่เจอ
กี่ใบก็ได้
กี่ใบได้ตามที่เจอ
ครับผม
3 4
13
แล้วแต่เรา
5 6 7
อยู่นู่น
นี่เลย
เราสามารถโชว์แล้วขู่ได้ไหม <laughs> อยากโชว์อะ
เอาดิ
ขู่ได้ไหมขู่ได้ไหมแม่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวโดนนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ระเบิด
ขู่จิตวิทยาสาย dark นะ
ไม่จะโดนคอมเมนต์ว่าเหมือนหล่อ
<laughs> วิทยาใส่ดา
เดี๋ยวอะไรโซชาหนึ่ง
ตัดเหลี่ยม
เอาเลยครับโอเวอร์
โอ้ยนอริ
ผ่านแล้ว
โอ้ภาพเหมือนตอนนั้นเลย
อืม
จั่ว
ภาพเหมือนตอนเล่น
ภาพหน้าตาคุ้นๆแหละ
เล่นเหมือนเดจาวูก็
ทิ้งดอทิกเกอร์
โอเค
เริ่มหลังจั่ว
โอเค
เอาละ
แบทเทิลครับหมื่น
เข้าเลย
กี้ ลุ้นอย่างเยอะ
ผ่าน
ครับผม
ลุ้นเราดูต้าดอกนี้นะ
อ้าวไปมั้ง
ใช่ไหมเดี๋ยวได้มาคิ
มันตัวเดียวกันเปล่าวะนะไม่ใช่หว่า
ออกอะไรแก
สงสัยเหรอ
ไม่บอก
จับกันออกไป
บอกว่าอยู่ที่นี่อย่าสงสัย
ไม่ ถอดโซ่3จัวหนึ่ง
อะไร ครับผม
บวก5พาว
ครับผม
ไม่หอแล้ว
เซตออเดอร์โซชาไหม
พอไหม ไม่โซชาไม่ได้แล้ว
มันไม่โซชาเหรอ เอาไปหนึ่งจุ๊บอะ
เอาหนึ่งเรื่องอะ
เอาไปหนึ่งจุ๊บเลยอะ
ได้
พอไม่ต้องรีบเนาะ
ครับผม ครับผมปล่อย
ค่อยๆ เอาขี้ก่อนตรงเนี้ย
นั่นไง
อันนี้คือเด็กๆอย่าคอมเมนต์ว่าเรียนกองนะ
แฟกเบิร์ก ดอจัว
เด็กๆอย่าคอมเมนต์นะ
<laughs> เก่าจริง
คิ
ผ่านแล้ว
แปดใบอะ
แตนดอ ทิ้งดอครับ
โอเค
ไล่ครับ
เอาแล้วได้ดอทิกเกอร์เหรอ
ไล่ครับโดด
ขี้โกงจัด
ให้มันเกณฑ์หนึ่งนะรีบบอกสนุกเลยอะ
ส่องแดมไปขอมือไง ส่องแดมขอมือได้ปะ
แล้วเราเอาลงมาทำอะไรอย่างนี้อ่ะ
สกิลครับผม
มันขอแวนเป็นตัวอะไรนะ
สองตัวนี้ไหมก็
เออ
สักเบอร์ครับผม อยากรู้ไหมล่ะพี่
<laughs> อ้าวไม่บอก
ว่าอย่ามีคอมเมนต์บ้างแหละอะไรล่ะพี่
อะไรคือไม่บอกเอาอยากรู้ไหม
เออ
อยากรู้ไหมล่ะ
<laughs>
10,000ครับ
ใช่ไหมมือเหรอใช่ป่ะโอเค
ถูกต้องถูกต้องถูกหมื่นละ
ใช่ใช่
เอา15,000บัฟไหมบัฟนะ
15,000ด้วย
อืมใช่
เข้าเลย
ดูตีปัดด้วย
ทิกเกอร์ไปอุ้ยสองใบ
อ้าว
อ้าว
ไม่เจอเด็กนี้ไม่ได้ใช้แต่ว่
10,000ครับผม
มังกรสวย
ามีก็ดีแบบอุ่นใจอะ
ครับผม
มีเองมีกระจกก่อนนี่จบเลยนะ
นะ
เองมีกระจก
มิด
โอเวอร์
ถ้า
โอเวอร์
โอเวอร์นะโอเวอร์หยอกหยอกจบ
ไอ้
เชิญชัว
ละ
เอาไปเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วที่ไปจะดีแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้ทำอะไรครับเมื่อกี้ทำอะไร ไม่เหลืองนะ
<laughs>
มาแล้วมาแล้วเอาแล้ว
ไปพูดนะอย่าไปอะ
เฮ้ยลืม
พี่ไปเอาแล้ว
ดูประชากรก่อน
ครับครับผมครับผม
โอเคเดี๋ยวเจอเก่าเจ้งแน่รอบนี้
ดู
ใครครับ
ก่อจริงแปลว่าโอ้คืออะไร
<laughs> เก่าจริง
เรื่องของแปลว่า
แล้วรู้จักคำว่าเก่าเจ้งไหม
ก็จะ
เก่าเจ้งแปลว่าอะไรเก่าเจ้ง
ให้แปลไหม ให้แปลไหมให้แปลไหม
เก่าจริงเดี๋ยวเก่าจริง
เกาจิ้งเกาจิ้งให้
ก่อจริงแปลว่า
เกาจิ้งเซียนไงเซียน
จิ้งจกส่วนตกโตคือตุ๊กแก
ตัดเซียนเซียนตัดเซียน
โออีอาร์หรือเปล่า
อุ้ยอ้าคืออะไร
บอกให้เขา
เปลี่ยนหัวกอง
เอาอย่างเอาอย่าง ครับผม
โจสอง
เขาเล่าให้คนอื่นใช่ไหมว่าเขาเก็บของ
ครับผม
เก็บรางวัลไว้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ไปคุยกับเขาเอง
ฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่เคยดูกับจริงอ่ะ
อ้าว ชาวไทย5ลูก โว้ยิงเลย
5,000
5ลูกเลย
เอาห้าลูกเลยใช่ไหมพี่
2 ขี
ครับผม
28,000
ครับผมพีจี
PG เลย
โอเวอร์
ครั้งนี้หมด
เฮ้ย
ครับผม
อะไรจาน
เออ
รวมไม่เล่นเลย
คนที่คูณสองใช่ไหมเนี่ยนะ
จาน
ใช่
คนที่คูณสองใช่ไหมเนี่ย
บวกคีหนึ่งบวกคีหนึ่ง
ตลกไหมจานนี่ไงก็นี่ไง
ทำไมไม่เอาอันสองคีมาล่ะ
เออ
โอ้ย เฮ้ย นี่
ใจเย็นพี่ใจเย็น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 
ให้ครั้งนี้หมด
ครับผม
แล้วคิวอยู่ไหนเนี่ยนี่
แล้วถ้าอีกใบคือโกงอะ
อีกชิ้นหนึ่ง
คิว
โอ้
จาน
ได้ใบเดียวได้ใบเดียวได้ใบเดียว
อ่าครับครับครับ
แต่ว่าโยนข้างนี้หมด
จาน
อะไรอะหัวกองโคตรทิกเกอร์หมดเลยอะ
จริงไม่ไหว
บอกแล้วเปลี่ยนหัวกอง5ลูกเปล่าวะ
ใช่
ครับ
1 2 ขาด1
ครับ
เนี่ย
อะไรไม่อันนี้บายบาย
ไป
หนึ่งสองสามสี่เออว่ะไม่ได้
ไม่พอ
จานจาน
กลับมากลับมากลับมา
จาน
เป็น 50,000เท่านั้น3คิ
อุ้ย
เช็คไหม
50,000
เช็คในไหมพี่
โอ้ชิดเลยพี่ <laughs> แดมครับสามแดม
เดี๋ยวนี้ก็
ฮิวคิวขึ้น
ฮิว
นี่ไง
ได้หนึ่ง
ไม่ดีเลยอ๋อแต่จะเป็น4ใช่ไหม
ครับผม
อีคิวปะล่ะ
ของพี่ 4โอเคดีมาก
ไม่มีหรอก คือผมดีอะ
สีดำคุยกันได้สีดำคุยกันได้
เป็นจั่ว
แล้วคุยไหมล่ะ
ไม่คุย เพราะผมเป็นคนไม่คุย
สวัสดีครับ
แล้วเธอหน้าเล่นไง
ครับ
ฮะ
ขอสวัสดีมาแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับครับ
สักเบิร์ครับผม
โอเคจ้าบ
คิดก่อน
คิดทำไมอ่ะ
ก็ผมอยากคิดอ่ะ
ขอเคสก่อนขอเคสก่อน
อยากรู้ไหมล่ะ
ไม่อยาก
พี่ต้องมีคนคอมเมนต์บ้างแหละอะไรล่ะพี่ใครอยากรู้
อะไรอยากรู้คืออะไรพี่
อยากรู้อะไร
ถ้าอยากรู้คอมเมนต์มาได้นะครับ
ใครทำไข่ตุ๋นหกเนี่ย
ไม่มันเข้าตู้เว็บแล้วไม่อันนี้มันให้มาเยอะ
เอา
อันนี้มันเป็นรุ่นเวอร์ชันแบบปกติ
ไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง
รุ่นคลาสสิกไงมันให้เยอะ
มีรุ่น ไข่ตุ๋นมีหลายหลายรุ่นนะ
อะไรแหละ
โดดครับโซบาสไม่โชว์
โอเค
ไม่โชว์ฟักเกอร์
มีแต่ไม่โชว์
เปล่าไม่มี
อะไรอะไร
ยุง
เห็นไหมเขาบอกเลยยุ่ง
เชี่ยทำไมกูไม่เห็นมันดีนี่
ยุ่ง
ไม่โชว์ยุ่ง
วะ
ยุงพี่
ขายซื้อไม่ใช่
อ๋อ
ซีดีผมซื้ออะไร
ขอครับ
ซื้อดีผม
เชื่อทิ้ง
บอกเลยว่าซื้อก็ซื้อบอก
สองนี้บวก5 บาท
บวก5,000ครับบวก5,000ครับสองตัวครับสองตัวบวก5,000ครับซ้ายขวาครับซ้ายขวา
แบทเทิลครับผม
มันบึ้มมากเลย
3ตัวสดๆ
หรอใช่ไหม
ครับผมถูกครับพี่
ได้
15นี่18
ครับผม
เข้าเลย
มาดิ
ทิกเกอร์
เฮ้ยนอลิงเกอร์นอลิง
เฮ้ยเรียบร้อย
3 ใบ
เกอร์
บรรลุ
เหลือตัวเดียว
วันลุกเว้ย
18 ครับผม
เหลือตัวเดียว
ครับผม
โดนยิงเหรียญนี่นะ
สามเองพี่
อันนี้ 15ใช่ไหม
ยอม ครับผม
ครับผม
ครับ
อีกสักรอบจะเป็นอะไรไปเฉยคิวพลังแวน
ได้ดิ
โอ้
มา
อะไรอ่ะ
ไม่ต่างกัน
ผมขอกินอ่ะผมมันไส้อะ <laughs> นิดเดียวพอ
อ๋อ
ปัจจุบันครับผมแค่นั้นแหละ
คิวเอฟเนี่ย4เหรอ
ลงไงดีวะ
สี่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 
ไม่หรอกมั้ง
เอาอะไรแล้วเป็นตัวไทยแล้ว
เออออกเลยหมดแล้ว
ไม่หรอกมั้งเท่าไหร่นะ
13,000
โอ้ย
ขอการใบเดียว
สามเอง
38 2ได้
ครับผม
เอาไป
1 1โอเวอร์
อ้าวเรียกร้องก็โดนดิ
เอาเรียกร้องก็โดนนะ
ออแวน
แล้วโอเวอร์ตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก จบถึงเข้าโซจูแล้วครับผม
โอเค
ขอก็ไม่ได้
เผื่อปะล่ะ
อะไรก็ไม่ได้ไม่เอา
เผื่อเปล่าเผื่อเปล่า เผื่อเปล่า
ตอนนี้
ไม่มีอะเด็
พี่ตาเริ่มใส่หัวแล้วหมายความว่าไงไม่เอาแล้ว
<laughs> แมวแล้ว
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ไม่เอาอะไรเลยจริง
นี่ไงดูโจกเองหมดแล้วต้า
ตีไปเลยผมยังมีสิ่งนั้นอยู่
อะไรอะ
ยิง
ระเบิด
บวก 15,000 ป่ะ
ผมเป็น5 บวกคิ
15,000 บวกคี
3ลูก
อ่ะนี่ นั่นบวก 5,000 แล้วอ่ะถูกต้อง
เฮ้ยครบยังครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ยัง
นั่นน่ะบนสายไว้หนึ่ง
สี่
มีแค่3
มันนับรวมกัน
รีมูฟป่ะ
1 2 3 4ไม่ครบ
อันนี้รีมูฟป่ะ
รีมูฟ
ไอ้รับไอ้มันต้องบายดิมารีมูฟอะไรอะ
เอาสี่เออว่ะ
อ๋อ
เล่นบัดดี้จนหลอนนะ
<laughs> เล่นมันดีเยอะ
<laughs> รีมูฟโซน
รีมูฟโซน
ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลใช่ไหมพี่
ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล
ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล
ตกว่ะ
เฮ้ย
เท่าไหร่เนี่ย
ให้คลิกเลย
2 ได้หรือว่า 1โอเวอร์
ครับผม เอ้ยมาเลย <laughs> ผมไม่มีอะไรแล้ว
หลอกหลอบอดไปดิ
นี่แหละ
ผ่านเธอเลย
ครับผม
อ้าวอย่างนี้โดนนะ
โดนดิ
เฮ้ย
ครับผม
โดนอะไรอ่ะ
เราบอกว่า
ถือว่าล่ะ
ไม่เผลอ
ไม่เพอหรอกเพราะไม่โชว์
ถ้าโชว์มารู้กัน
ยุง
Black Pearl
โอเค
บวก5,000ไหม
ยุงอีกแล้ว
ยุงอีกแล้ว
ยังไม่บวกไม่บวกขอครับ
เออ
ขอครับ ชี้ไปที่บวก5 บาท
โอเค เก็บ PG ไว้ทำไมอะเนาะ
ไม่มีพี่ผมไม่เก็บเลยซ้ำ battle ครับ
turn ที่เราเช็คได้ไม่ใช่เหรอวะหรือกูจำผิดวะ
13,000ผมอาจจะหลอกพี่ก็ได้13,000ตีครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย15,000
15,000ฮะ
15,000ได้ไงวะอ๋อ
ยุงชี้ไม่เอาจับผิดผมจับผิด
น่า
อยากลงไหม
ผม
มันคือตั๊กแตนครับมันไม่ใช่ยุง
ผมเรียกทุกตัวว่ายุง
คุณจะเรียกทุกตัวเป็นยุงไม่ได้
ทางงงกันหมดอะ
ตอนนี้พี่ตาบอกว่าหนึ่งทิกน่าจะ สบายอยู่
อย่างนี้ผมก็เรียกอุลตร้าแมนเป็นยุงได้
ตอนนี้มันได้แต่ตอนนี้ได้เต็มคารา
ใช่พี่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยคนดู
เบลแล้วนะ5 เวฟ
4,000 คนเลยเว้ย
ผมไม่เอา 5 วิก็ได้
ปล่อยแวนคุ้มสุด1 2 3 4 10เอามือกูไป4ใบ บ้า อ๋อไม่ใช่นี่หว่ามือ3
อืม
เสร็จ
อืม
เอ๊ะ
ครับผม ครับ
สบัดลุกครับ
นึกว่าลืมแล้ว
ทำลอก
ไม่ลืม
ทำลอกทำลอก
ทำทรงทำทรงทำทรงเปล่าลืมจริง
นึกว่าลืม นึกว่าลืมแล้วนะเมื่อกี้ยิ้มแล้วนะ
เกือบปล่อยมือแล้วเกือบปล่อยมือแล้วปล่อยมือปุ๊บ
เกือบ
เลยนะ
มึงหักมาทางมึงหักแล้วนะเมื่อกี้ก็ตีมือแตกเลยอะ
เกือบหาแล้วเกือบหาแล้ว
โอ้ข้างนอกก็ลั่นเหมือนกัน
อ้าว เดี๋ยวกันแวนนะ2 บาทพอดีเลยเอ้
ถ้าผม ยังไงดีนะผมอาจจะไม่เอาก็ได้เอา5
ย
wave ก็ได้พี่แค่3 ดำเองไม่รีบไม่รีบ
ก็ไม่ต้องกด
เอาครับผมเอา13,000ตีซ้ำด้วย
เท่าไหร่เนี่ย
13,000
13,000ขอ5เพล
ครับผม
ไม่ให้ได้ไหม
ก็ไม่ต้องให้ครับ
จะนะ6แล้ว กัน18
ครับผม23ครับ
23 23เอาไป
ครับผม
28
บาโจ
กี่เวฟนะ
สี่สี่ครับ
4ครับผมเนี่ย wave 4
4โอเค 2ได้เข้า
เอาโอเวอร์ไปกิน
โอเวอร์ออ
ออแวน
โอเวอร์
แวนเฮ้ย
ไม่มีเซตเดิมเลย
ฮะ ฮะ
จบเลยครับเข้าโซจบ
ภาพเดิมๆเธอแล้วเว้ย
ใบขวาอีกแล้ว ใช่ใบ
แป๊บ
เช็คประชากรก่อน
ดูเช็คประชากร
ก่อนเลย
โอเค
ครับ
ต้องอย่างนั้นแหละต้องอย่างนั้นแหละ
ต้องหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เอา PG มา
ครับผม
อะไรวะนะ
11อะไร
หนึ่งหนึ่งจัวจัว จัวทิกทิก
จั่วทิกทิกดิ้นยิกยิก
อลาดินอ่ะ
โอ้แต่ว่าหมดตูดนี่ว่ะ
โทษโทษ เฮ้ยแล้วบวก15,000เลย
อย่างนี้ดูว่าในงานละ
โดน
เจ็บนะเว้ยอย่างเงี้ยเจ็บนะเว้ยใครวะ เราเอง
นีโน่มีคนถามว่าแฟลกเบิร์ก tier ไหนครับ
ใครเบอร์ผมให้ตอนนี้เป็น
บี
A แต่ว่ามันไม่ได้ A แบบ
เอท้ายอะเอท้ายๆอะ
เอลบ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 
เอท้ายๆอะ
เอลบ
เอเกือบบีอ่ะ
กูให้ F อะ
อืมเอท้ายๆเลยอะ
ใช่ใช่ B จะขึ้น A แล้วกันแต่ว่ามันเก่งเพราะยุงไง
ใช่
ครับผม
แต่จริงๆถ้าไม่มียุงมันก็เก่งนะเด็กเวฟแต่ว่าคู่แข่งตกทิกมันจะตีไม่ค่อยเข้า
หยุดทันที
ครบแล้ว5ลูกอุกกาบาตกู
ครับผม
ครับ
ไม่สนดีกว่า เราต้องเล่นแบบไม่สนโลกอะไรทั้งนั้นยิง5เลย
แล้วบอกว่าอย่าสนโลก
ถูกต้อง
โทษ
<laughs> อย่างนะอย่างนะ
โดน โดน
หยุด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 คุณละมือขวาผมอ่ะ
สองรอบนะสองรอบนะ
อ้าวผิดเฉย
แล้วอย่าไว้ใจมนุษย์
บอล อย่าให้มีครั้งที่สามนะ
มันแสน
เมื่อกี้มี2ตัวใช่ไหม
ครั้งที่สาม
ครับผมมีสอง
เมื่อกี้ยิงเรียไป2ตัว
ใช่ครับผมยิงไปสอง
โอเคไม่ได้บวกขีด
ไม่ได้บอกกี่
38
GG ครับ
อะไรเนี่ย
over trigger
เอาเลยพี่เอาที่พี่สบายใจ
โอเวอร์ไป
ดอก่อน
ดอ
โอ้
จั่วหนึ่ง
โอ้ยโดน
โห
double จัว
พลังให้
พลังให้ มือมีกี่ใบอะ
เป็นล้าน
กระจายคนละข้าง
หยิบดิฟังดิเดี๋ยวชนอีก
over
เดี๋ยวนี้
เอ๊ะดอมันได้จุด
เออว่ะขอโทษครับ
จานอะไรอ่ะ
เช็คใบเมื่อกี้จั่วแล้ว
ครับ
ครับผม
อีกใบหนึ่งช่วยใบ
จั่วไปแล้วเมื่อกี้จั่วไปแล้ว
ตัว
ใช่
จั่วนี่ไง
จั่วแรกแล้วก็จั่ว
อ๋อโอเคอ่ะแล้วเขาเลย
ไม่ไงเมื่อกี้เห็นแล้ว
ให้เห็นเลย
เอาเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ตี
ครับผมเท่าไหร่
35
เท่ากันไหม
ใช่
35 35
เฮ้ย38นี่38
ใช่
35 38
35ดูพี่
38นี่35ขอเท่ากันด้วย
ใช่
เท่าตรงไหนวะ
ปล่อย1แดมสิ ปล่อย1แดม
ไอพี่
1แดมปล่อย1แดมปล่อย1แดม ความจริงแล้วครั้งนี้เปิดเอ้ยถูกแล้วแดมยังไม่ใช่5ไม่ไงเป็นนึกภาคดีมันต้องเอาแรงเปิดก่อนไงใช่ไหมล่ะ
เหรอ
กัดได้กัดก่อนไง แล้วกัดหมดทุกเลนเลยอะมือแตกเลย อ้าว
ปล่อย
โอเวอร์ตรงนี้เลยหรือเปล่า
รู้เลย โอเคผ่านแล้ว
อ้าว
ไม่มีอะไร
อย่างนี้เปิดทาง
เปิดทางสว่างเพอ ไหม
over trigger
เพอว่าง
ได้ไหม
ไม่เพิ่มไม่มี
ไม่เพอโอ้โหรีบบอก
กูโยนมีทำไมแท่งเนี้ยโยนทิ้งมั้ย
ตั้งแต่เล่นมาผมเพอตลอดเลยพี่ เอาละรีบเริ่ม ก๊อปวิชามารของจิโน่ไปแล้วคือการมองบน
คิดละ
คิดก่อนเล่นอะไรดี
ข้างบนมีอะไรวะมีไฟ
มองข้างบนเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วแข่งก็โกง
ข้างบนน่าเป็นหลอดซีนอน
ผู้แข่งโกงทันทีเลย มองไม่เห็น
ข้างบนน่าจะหลอดซีนอน
ไม่ ไม่โน่เราก็มองวนพอคู่ต่อสู้มองตาปุ๊บปั๊บ
เออเนี่ย
อ๋อไอ้แก
อย่าบอกนะว่า
ว่า
แค่นี้
อ๋อเปล่าพี่คิดอยู่
โอเค
นึกว่าเจอซ้ำ เออ จะไม่เห็นไงตอนแรกไม่เห็นเลย
ผมแค่นี้ก็ได้
โอ้ย
ตีข้าง
โอเคไม่กัน
มัน
ครับผม
มันอยู่ 15,000
อยู่ห้า
หนึ่งเดียว
Yes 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 yes
เราเอาจัดลูกจับไม่วางนะ
ทำไมจัดไม่ว่าวะพี่จัดไม่
หนึ่ง
ร้องเลย
ว่าว ผมนี่ว่าวเลย
ไม่จัดไม่วาง ไม่จัดไม่วาง
ร้องเลย
มันเป็นความของคนผมไม่ผิด
เอ๊ะมันมือมัน กักอะไรวะมันมีใบหนึ่งที่มันไม่ยอมปล่อยโอเวอร์เหรอ
อยากรู้เดี๋ยวตั้งแต่นี้
ไม่กดด้วย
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 สกูด
ว้าว
โอเวอร์เราดอกนี้
ไม่หรอกคิดว่าคง กูคิดมากไปหรือเปล่าวะ
เนี่ยได้ใช้แน่แท่งเอาแท่งนี้ไปแล้ววะ แท่งเพลิงเมื่อกี้เอานี่ไง
คืออะไรพี่
เออคืออะไร
พี่คืออะไรผมรู้จักมัน
เอ๊ะเหมือนมันจะ
นี่ไงได้ใช้นี่ต่อไง
รีบอก ผมเล่นมาทุกตาผมเพอตลอดเลย
ครบแล้วเปล่าวะ โอเค
ฮะ
ทำไมรอบที่ผมไม่ได้เพอเลย
จริงด้วย
ไม่นะครับอย่ามั่ว <laughs> ไม่นะครับอย่ามั่ว
จีจี
อีกทีเว้ย
โอ้แล้วโอเวอร์ดิเกอร์
โน่ บอกพี่เล่นโกพี่ก็ไม่ได้เพลเลยแหละ
จุง
ครับ
แล้วก็
สาม
ชอบเลย
แบ็คเบิร์กไม่ใช่
มา
ถ้าแบบเบิร์ดนี่จัด
<laughs> มานะ <laughs> เรียกเลยเรียกเลยจัว
ฟอนเลย จัดอยู่ในนั้นรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อผมมั่วครับ
ปัญญาอ่อน
อ้าว
มีการด่าจัดด้วยนะ
จริง
คุณอะคุณเอาคนไลค์ไหม
ไม่ไหวนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไม่หาดนะเว้ย
ครับนับการแล้ว
ขาดหนึ่ง
เริ่มนะครับการนับการ์ดของแวนการ์ดนี่คือการ
ไม่หรอกมั้ง
slow play อย่างหนึ่งอ๋อเราเล่น
เออโซเฟียเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
slow play แล้ว
เอาว่าโซมา
skill บาคูบิลิ
skill ของพี่เขา
ครับ
พอลาเข้า order soul charge หนึ่ง
ใช่จริงอะ
โอ้ย
อะไรวะ
ไม่สนุกแล้ว
อ่า
18ขอหมื่นขอหมื่น
ทำไม
ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน ขอ5,000ก็ได้ เอ้ยต่าง
งงไง
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่
ไม่ได้
จัดบอกผมงง
ลืมไปว่าผมเดี๋ยวผมยิงมันได้5 dam โอเคตีเลย
อ่ะฮะ
บ้านหนึ่งครับ
หนึ่งลูก
หนึ่งลูกก็เสียวได้เพราะว่ามันตี28เนาะ
ปิ้ว บวก5พาว
หยิบให้หยิบทิ้งเลย
ว้าว
ธนุบวก 5,000ครับธนุบวก5,000ครับ
28
จัดทำงานดีครับ
มือไม่ถึง
28
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเคาะมือมันต่อ
เดี๋ยวใช่อย่าชนไงแล้วไม่อยากหยิบเลยมันไกลไปเอาใกล้ๆกัน
ไปเดี๋ยวไปเคาะมือมันต่อ
เท่าไหร่พี่ข้างนี้
ฮะ
สองข้างนี้เท่าไหร่
15กับ18
เข้าเดิมเข้าเดิมมันคือนะ
โอ้ยไก่ แรงแค่แวนเอง
เออแค่นี้
สุบได้ได้ฟอนฟอน
ลากง โข
ยังจะกักพีจีกัน
43
ไม่มี
เท่าไหร่นะ43 2 ได้
ครับผมครับผม
สองได้เท่านั้น โอเวอร์ไป
นี่อะไร นี่ไง
เป็นไปได้
เฮ้
ทำทรงอะ
ย ทำทรงเหมือนมี
15
15 2 5 บาท
18
อีกข้างขอมือหนึ่ง ว้า
15
ผ่านละ
ไปดูซิแล้วจั่วได้เป็นเพอร์ซนาไลท์โอ้ยไป
เพิ่มมั้ยไหมขอร้องแหละเพิ่ม เอ
เพอร์โซดา
ขวา
แปลงร่าง
หยิบดิพี่หยิบดิ
อกำลังงับอยู่กำลังหมุนอยู่
พี่อยู่นี่
กำลังหมุนกำลังหมุน
หยิบดีครับ
เอาไป
แล้วบอกผมไม่ไหวแล้วช้าเกิน
เออได้ใช้แล้วเว้ย
เย่
ในที่สุด
แล้วรีบบอกผมกักมาแล้วผมสุดเลยกัน
เปล่านี่บอกผมโจได้เดียว
เฮ้ย
จบพวกลงปั๊บ
เฮ้ย
โอ้ขอแค่กูต้องรอดเธอนี้ไปได้
เฮ้ย ครับ
ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ไหนดูสิไหนดูสิ
เอออเดอร์ปากันได้ปะไม่ได้นี่หว่า
อะไร
ใช่ไหมออเดอร์ปากันไม่ได้
ไม่ได้
ไม่บอก
ไปกันเลยนะ
ไปเดินครับ
ครับผม
ครับผม
นี่ก็ดูไม่ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ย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 มือปลอมโอ้ยโอ้ยมือปลอม
23ครับ
ปลอมจริงหรือเปล่า
โอ้อยากปล่อยแวนมาขีดก็ออกโคตรเยอะเลย สรุปเอาแวนตีข้างกู
ผมก๊อกเดิมนะพี่
ตีแหวนแล้ว
มือมีกี่ใบ
พี่ตาบอก พี่ตาบอก
เนี่ยไอใบเดียวใบเนี้ยอะไร
อยากรู้ไหมล่ะอยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าก้ม อยากรู้ว่าก้มมาอยากรู้ว่าก้มมา
อยากรู้ไหมล่ะ
PG แหละ
ก็มาดิ
เท่าที่จำได้
ใช่เปล่า
จากฟ้าสว่าง
1 2 3 4กันได้
บอกเอาไปเช็คจุด
เนาะสร้าง
เอาไปเช็คหล่น
แค่อยากจะขอ
เลยซื้อใหม่
ไว้
นะแจ็คจุดเดี๋ยวเส้นนี้หายใช่ไหม
หรือไม่สนใจวะวันนี้ได้จั่วหนึ่งจั่วหนึ่งเป็นมือ3มือ5
หายเลยดำทั้งจอ เอามาลองมามีปะลอง
หรือว่าเราอย่างนี้ไปเลย
จะซื้อใหม่จริงเหรอ
1
ไม่มีตังค์เลย
2 3 4โอ้โหกันดีกว่าผลสรุปแล้ว
ครับ
กูกันดีกว่าครับ
ครับผม
28
โอ้ยให้เยอะด้วย
ให้เยอะด้วยอ่ะ
ตีเวฟแรกโซบัสลุกครับผม
เว็บแรก เฮ้ย
มา
ไม่ลืมละเดี๋ยวโดนตบ
อืม
20
ครับผม
20เซฟ
23
ตีแวนครับสั่งตีแวนบัตลุกครับ
โอเค
23ครับ
23เอาไป33
28ครับ
ไป33
ถ้าเปิดตีครับ ตีเวฟ5นี่ก่อนพี่อันนี้ก็โซ
อืม อืม
ชาร์จ1
อืม ได้ได้
เข้าชาร์จเข้าชาร์จ
บัต1
มันเป็นเว็บภาพอะไรพี่
จวน1ยิง2
โอ้กู
เวฟ5บวก10,000ขอการสอนใบครับผม
เข้าเลยเข้าเลย
โอเวอร์ได้ไหมจานขอร้องแหละ
โอเครอ
โอ้โหเลขสวยใช่
จริงๆนะโอเวอร์ป่ะ <laughs> ดูทรงแล้วแหละ
คาโซ
เข้าโซ
จัว
ทีนี้แหละเอาไงดีผ่านนะ
ผ่านเลยครับ
จัว
ไม่ได้
กอง
เข้าไปเลย
กูโลดแล้วนะ กองโลดเลยยิงในตัว
นี่คุณใช้ดวงผมแล้วต้า
อืม
กูหยิบรอด้วย
เห็นแล้วเครียดเลย
บอร์ดเดิม28ตีแวน1ตัวไป
ตัวเดียวพี่เอา
ใช่อันนี้บวก5,000
โยนนู่นนะโยนนู่นนะเดี๋ยวชนอีก
อันนี้เท่าไหร่เบ๊
15
15 18
ระวังโอเวอร์นะ
พูดอย่างนี้เสียวเลย
PG มา เก็บไว้ตั้งนาน <laughs> เก็บไว้ตั้งนาน
จีจีครับ
โอ้ย
ทิ้งอะไรอะ
ทิ้งแกเลตหนึ่ง
โอเค
ยิงเกรดหนึ่งเกรดหนึ่ง
กระเลดหนึ่ง ไดดอทิกเกอร์สองใบได้ไหม
กันเลย
ย่
เอา
อย่าชี้
โอ้ย
เฮ้
มือมี3
ย
1ให้ข้างนี้หมดเลย
ครับผม
เรียบร้อยฟันไปหนึ่งค่าฟันไปหนึ่ง
28 2ขี
ความลับสวรรค์ของผม
นี่ไง
พี่ไม่ได้คืออะไรวะตัวได้เมื่อกี้
อะไร
โจยุง
15
เอาไปเลย
ผ่านแล้ว
โอ้ยแล้วมืออย่างนี้รู้กันอยู่ใช่ไหมคนดูคอมเมนต์มาเลย
คือซาน่าครับผม
Persona อะไร
จัว
รู้กันอยู่
ประเด็นคือมีเวฟไหม
ไม่มี
โอเค
เก่งไงไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีหลบลอก
ขี้โม้ไอ้พวกเนี้ย
สื่อลงตัวเบบมา
เข้าตาเลย
รีบบอกว่าโอ้ย
แล้วประเด็นคือกอง
ชี้นี่บวก 5,000พี่
โอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ย
10 เป็นเท่าไหร่วะ
5,000
Personal right
5,000
เป็น
อันนี้
เอาบวก15,000 ดิ
5 5,000 15 20 โอเค
เมื่อกี้ตีมาไม่ตายแล้วนะ
อันนู้นบวก10,000
20
ลิงลิง
แป๊บนึงนะคิดก่อน
คำกิ้งลิงกับหมา
ลิงลิง 23
ความเป็นไปได้ไหนที่กูจะตายได้บ้างตอนนี้เอาเมื่อกี้โอเวอร์
ลิง
เด็กเอาไง
ออกแล้วนี่หว่าใช่ไหม
ครับผม
เด็กเอาไง
โอเค
อ้า
อ่า
ความรักสวรรค์เลย
ว
ทิกเกอร์หน่อยได้ไหม
เจอสักใบหนึ่งสักใบหนึ่งเอ้
ไม่มีหรอก ชี้
โอ้ย
ยมาแล้วเว้ย
อ๋อนี่หมดครับ
ครับผม
ตีข้าง
ครับ
1 2
เอาแล้ว
20,000
มาไอตัวไหน2คีนะตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้ 2 ขีดนี่2 ขีด
พลัง
โอ้ยเบาๆพี่เท่าไหร่วะ28อันนี้นับคืออะไรใช่ไหมพี่
นับแล้ว
โอเค 28พี่2
รับ
ขีด เอาไหม
ตีแวน
ครับผม
เราตายชัวร์ต้องอย่างนี้ พี่จี
อืม
ครับผม
แป๊บนะคิดก่อน
ว้าว ตัวมา
พี่จีผ่านนะ
ครับผมผ่านเลยครับ
นี่ปะ
จั่ว โซชาร์จหนึ่ง
ครับ ครับผม
อ๋อ
เอาเลย
ครบแก๊ง แป๊บหนึ่งนะขอดูก่อน ว่าแล้วมันจะหมดไหมเหลืออีกกี่ใบ ขั้นต่ำคือ4โอเคหมดตูด จะต้องทำ5ลูก
โซบะสอง
ตัวสองนะ
อ้าว
เรียบร้อย
เอาพี่เก็บ
เอากลับมากลับมา
ลองเลยลองเลยลองเลยมือมีกี่ใบนะ
เออเรียบร้อย วันทู
วันทูคอเลย
อ้าวเรียบร้อยวันโท
วันทูคอเลย
แบบ
เออไปเลย
เสร็จตรงนี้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 
อืม
15
มัน
พอนี่ว่าผ่านแล้ว
โอ้ยแรงจังเลย เจอ
จั่วบาเลย
โอเค
ขี้ อยู่ที่
เย้
ผมรู้ว่าพี่ทำอย่างนั้นแต่ว่าพี่สู้ไม่พอไงเข้าใจ
ใช่
ไง
โอ้แบบจนเจียนหลายรอบมาก
ฉันเห็นบอกแล้วฉันเห็นอนาคต
<laughs> จวนเจียน
ก็ว่าอยู่โซจะไม่มีแล้วแปะช้าไปเลยผม
ยินดีด้วยไอ้
ครับผม
พาแฟกเบิร์กเข้าสู่
เออ
มาแล้วครับ
ทำเนียบแชมป์ได้ก็คือ
เย้
น้องแฟกเบิร์กนะครับ
หมดแล้วพี่ไม่เป็นไร
หยิบลาบูบี้ไปดิ
โอ้โหกินหมดเลย
พี่รู้ไหม ที่ผมกักคืออะไรพีจีแหละ
อะไร ก็ใช่ไง
ถูกแล้ว
ก็จำได้ว่าขึ้นมือไปใบหนึ่ง
แล้วโอเวอร์โคตรแย่เลยจั่ว
เฮ้ยตีมาก็ไม่ตายนะถ้าจั่วนี่นะ
ครับผม
เออ
เออ
ไม่มีหรอกไอ้ใบนั้น
ไม่ตาย
ลาบูลา
ลาบูเลย
แต่เด็กไปเด็กเก่งเกิน
แต่ดีไหม
แต่ไหม
แต่เด็กไป
ได้ครับได้
เพราะว่าเดี๋ยว
ได้
ใครไม่อยากได้วะ
ก็เป็นลิ้นละ
เอออยู่ก็เปลี่ยนเล่นแล้ว
เดี๋ยวก็ปิดเล่นหนีละ เอาไปเลย
มาดูรูปนี้ก่อน
ลิ้นทดลองเฉยๆนี่จะตามมันได้
ใช่ครับ
ไปปรับคลิปนี้สามารถปรับปรุงกันได้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วทำไมไม่ใส่ตัวตีอะ
มาดูลิสต์แฟกเบิร์กนะครับนี่เริ่มจากไลท์โดไลน์นะครับ
อะไรเป็นของมันเลย
ของมันเลยมีแค่ตัวเริ่ม
เอามันออก
ขี้หลอก
แล้วก็เกรด3ก็แฟกเบิร์ก ยุง ตัวนี้ไล่ลาย
ครับ
แล้วก็ตัวทำเวฟ แล้วก็ตัว
แล้วก็
บัฟพลัง
ม้ายูนิคอร์น
บวกพลัง
ปัดพลัง
ไมตับโพนี่
เอา
มันนี่เติ้ลโพนี่
ที่ทัน PG ไม่ทิ้งมือ ตัวนี้ก็เข้าโซจัว
ก็โซไงแดม
สามัญ
เขาโจไฮแดมครับผม
จบป่ะ
เข้าส่งไงเดม
ไม่จัว
เอาไงแดมนะไงแดม
ไฮแดมไฮแดม
ใช่ถ้าเป็นเบฟ
นี่
ปัดพลัง
ตั๊กแตน
รู้สึก
ลงมาชี้เบิ่งหนึ่ง
จิ้ม
จิ้มเรียกาปะ
จิ้มเลียตัวอื่น
จิ้มเรียตัวอื่น
เรียกตัวอื่น
โอเวอร์แล้วก็ trigger ใส่
คี
ฮิว4
คี7
คี7แล้วก็ดอ4นะครับ
ดอ4
ก็เป็นแนวทางได้นะครับใครที่สนใจจะตามหรือปรับตามสไตล์ตัวเองก็ได้วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
สนใจก็ยังมีอยู่นะ
นี่
<laughs>
นี่
อืมนี่
เฮ้ยเยอะอ่ะ
<laughs>
เนี่ยที่หยิบไม่ทันเนี่ยหาอยู่เนี่ยที่ไม่ทันเนี่ยเข้าใจยัง
เออ โอเคโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับเย้